นี่
อ่าเป็นอะไรครับผม
นี่ เห็นฟันฉันไหม
เห็นเหล็กจัดฟันครับ <laughs> ก็เกือบเกือบขาว
หรอฟันเหลืองหรือขาว อยากฟันขาวกว่านี้ไหม
อยากฟันขาวมียังไงเหรอ
มีเคล็ดลับนะคะตั้งแต่
เออ
ต้นกรุงรัตนโกสินทร์
โอ้โหย้อนไปไกลมากผมว่าณตอนนี้ผมคงจะอายุหลายร้อยปีแล้วแหละคุณ
<laughs> จริงเหรอนี่นี่นี่ในเรื่องคุณหลวงเออ
เออ ฮะ คุณพี่คุณคุณหลวง
คุณหลวงคุณหลวงในเรื่องคุณพี่เจ้าขา
เออ ดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์แต่เราคือเป็น
เออ ห่าน
โอเค
เออ
ยังไงครับผมคุณหลวง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เออ
มันมีการแซว
อ่า
ในเรื่องคุณพี่เจ้าขาเหมือนว่าผู้หญิงอะคุณโบเมลดาบอกอุ้ยจน
อ่า นางเอกของเรื่อง
นางเอกบอกว่าเนี่ยเนี่ย
ย้อนยุคไงย้อนยุคเข้ามาอืม
ย้อนยุคเนี่ยอุ้ยฟันดำไม่ชอบ
ทำไม ไม่ชอบคนฟันดำ
ใช่
เออฉะนั้นปุ๊บเดี๋ยวผมไปทำให้ฟันขาวแล้วกันนะฮะ
อ่า
เออว่าแต่ยุคนั้นเนี่ยเขาใช้อะไรทำให้ฟันขาวนะ
เหมือนจะใช้ข่อยไหม
ข่อยเหรอ
ใช่
ข่อยนี่คือยุคไปยุคอดีตโบราณกว่านี้แต่ยุคนั้นจะเป็นใช้อะไรยังไงต้องฟังจากหนุ่มพลณวัฒน์ฮะไปเลยฮะ
อ๋อเหรอ
ดีมากๆเลยครับผมแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าไปไหนมาไหนคนก็จะเรียกว่าคุณหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบกับ กับผลงานที่เราแบบตอนนั้นเราตั้งใจทำมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เกินคาดดีกว่าครับผมเรียกว่าเกินเกินเกินคาดก็คือแบบทุกคนแบบให้ความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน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 แชร์เต็มโซเชียลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าไปไหนก็เจอทุกแพลตฟอร์มเลยทุกทุกวงการอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจมากๆครับ คือโบเนี่ยจะเป็นมีมเยอะมากๆแล้วก็อาจจะมีที่ผมเข้ากับโบที่แบบมีความฟินที่ทุกคนแบบว่าที่ผมเคยพูดตั้งแต่ตอนโปรโมทตั้งแต่ตอนก่อนที่จะ on air แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบว่าเรื่องนี้มันจะมันไม่ได้มี love scene ที่แบบ เข้มข้นมากอะไรเงี้ยแต่จะมีความที่แบบเป็นเคมีฟินๆที่ให้ทุกคนได้แบบฟินๆตามกันอะไรเงี้ยครับผม <laughs> อ๋อก็คือ ในเรื่องในเรื่องก็คือเราเอากิ่งข่อยอย่างเงี้ยครับผมเขามาขัดฟันก็เลยแบบนางเอกไม่ชอบคนฟันดำอะไรเงี้ยก็เลยขัดให้ขาวครับผมก็ฝากคุณพี่เจ้าขาที่ใช่ไม่ฐานไม่ใช่หงส์ด้วยนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะครึ่งทางแล้วยังมีอีก หลายๆเส้นเรื่องนะครับที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากๆแล้วยังมีความฟินของบุญตากับคุณหลวงอีกเยอะนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เออยุคนั้นน่ะ
นี่ขาวยังขาวยัง
ขาวแล้ว
เออ
ยุคนั้นน่ะมันได้เธอแต่ยุคนี้มันไม่ได้เพราะว่าเรากินอะไรแล้วตรงน้ำตาล
อ่า น้ำ น้ำตาลน้ำตาลปี๊บ
ฟัน เออฟันปูไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เออนะฮะอยู่นี้ก็ต้องไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการดูแลช่องปากกัน
เออ ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้ต้องจับตามองเลยเหมือนกันอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
ที่หลายคนไม่บอกเลยว่าโอ้โหน่าชมมากกับภาพยนตร์ที่ชวนฮาชวนน้ำตาไหลอ่าแล้วก็ชวนจับตานั่นคือภาพยนตร์เรื่องแต่ง Monk นั่นเองแต่งมังปะ
มัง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  แต่งมังคืออะไรอะมังคืออะไร
แต่งมังก็คือแบบนี้ทุจ้าทุจ้าทุจ้า
อ๋อแต่งแต่งกับพระ
แต่งกับพระสีกาไปแต่งกับพระแต่ไม่ใช่พระไทยนะไม่ใช่พระไทยนะเป็นพระเชแปนอ่า
ฮะ เออ อ๋อฉันนึกออกแล้วพี่เป้อารักษ์
พี่เป้อารักษ์เป็นพระไทยอ่าส่วนหนุ่มเฟยเนี่ยเป็นพระเจแปน
กับ เออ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  ค่ะ เป็นพระญี่ปุ่น
อ่าพระญี่ปุ่นพระญี่ปุ่นซึ่งนางเอกก็คือคุณออม
ค่ะ เอาไม่ใช่คุณปูนเหรอคะ
คุณปูน่าจะเป็นนางเอกอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อเรื่องอะไรคะ
อ่าแต่งผี
โอเคชอบมากเออ
<laughs> หยอกนะอ่ะเรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายวันนี้คุณปูน
ใช่
และที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ทาง Nation Group ของเราเนี่ยนะฮะอ่าเขาบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง
อืม
คนที่ทุ่มทุนหลักในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตบมือ เออ แน่นอนว่าตั้งแต่เปิดตัวกันไป
ค่ะ
ให้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์นี่คือฮือฮามาก และเมื่อวานนี้
จ้ะ
เพิ่งจะจัดรอบปฐมทัศน์กันไปอู้บรรยากาศบรรยากาศเป็นไงกันบ้าง
อ่ะอ่ะอ่ะว้าว
เดี๋ยวจะพาไปซอกแซกจะพาไปชมกัน เออ จึ้งเวอร์บอกเลย
จึง
หลักๆก็คือพี่เป้เป็นพระไทยครับ แล้วก็มีน้องสาวก็คือน้องออม แล้วก็น้องสาวต้องแต่งงานที่ญี่ปุ่นครับ ก็เลยชวนพระไปที่นิมนต์ไปที่ญี่ปุ่น
ปรากฏว่าไปถึงแล้วน้องออมจะไปแต่งงานกับพระญี่ปุ่นครับ
ซึ่งก็คือผมเองครับเล่นเป็นพระชิน
ครับ แล้วผมก็ไม่ได้ไปคนเดียวครับผมพาแก๊งลูกวัดไปด้วยครับก็มีตาส่งนะครับคุณต๊อดแล้วก็คุณอึ่งครับผมไปป่วนด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปเจอกับแก๊งนักเลงยากุซ่าที่นู่น
ครับโอ้สนุกมากครับ สนุกมากก็อยู่เกือบอยู่เกือบเดือนนะครับ
เป็นไงครับ
ก็ น้ำหนักขึ้นเยอะพอสมควรนะกินทั้งวัน
เป็นไงครับอารมณ์ชอบอันไหนของญี่ปุ่นครับ
แล้วลงไปไง
อาหารชอบอยู่สามวันครับ พอวันที่สี่เริ่มมาเหมือนเดิม วันที่ห้าเหมือนเดิม ไอ้ที่มันหลุมหลุมๆเยอะๆอ่ะ
เป็นโตเป็นโต
เออ
เข้ากล่องเข้ากล่อง
ดีเอาน้ำพริกไปด้วยครับ หก มีนาคมทั้งประเทศและท่านได้สนุกเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เช้าไปเลย สิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปเลย
ครับ คือผมว่าก็อย่างอย่างที่บอกก็คืออยากให้เข้าไปปล่อยใจสนุกสนุกนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับความบันเทิงความสนุกกลับบ้านไป รับรองสนุกแน่
อะไรครับผม
<laughs> ขำไง
อ๋อ
ไม่เธอเขาเป็นแบบอารมณ์ดีสนุกสนาน
ตกใจพี่ปูนขำแล้วตามันแบบค้างๆอ่ะ
อะ
ตาไม่ขำโบหนักเหมือนกันนะเราอ่ะ
เอา ไม่เรานอกจากขำกรามค้างแล้วเราต้องขำให้ตาค้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ เออ
นี่อย่าพลาดนะ
ฮะ
วันที่หกมีนานี้นะคะเหมาเหมาไหมเหมาไหมวันนี้วันนี้
วันนี้วันนี้วันนี้ก็รีบจัดรายการเดี๋ยวจะรีบไปไง
เหรอเธอจะเหมาเลยเหรอ
เออ ฉันจะเหมาโรง จะได้ให้เนชั่นในเครือของเราเนี่ยเนชั่นกรุ๊ปเหมาโรง
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ไม่ได้เหรอ
อย่าเพิ่งไปค่ะเดี๋ยวไปอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับคมชัดลึกอวอร์ดกันก่อนกับ
อ่า โอ้
Idol แพรว
ไปเลยจ้ะ